สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับปกตินะครับงวดประจำวันที่ 4 ธันวาคม 2567 นะครับผม แนวทางวันที่ 3 นะครับพี่ๆต้องขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะครับแนวทางนั้น หลุดทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับเนาะสำหรับหุ้นนิเคอินะครับ เดินดีอยู่ดีๆเนาะ ก็มาหลุดนะครับพี่ๆอาทิตย์นี้ยังไม่มาเลยนะครับเมื่อวันก่อนก็มาแค่เลขเด็ดนะครับวันจันทร์เนาะ ท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางนะครับผมก็แอดทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแล้วค่อยนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะครับผม แนวทางวันที่ 4 นะครับพี่ๆผมยังได้ตัวเด่นเป็นเลข 2 กับเลข 7 นะครับ สายรูดให้ไปที่ เลข 7 นะครับผม 71 74 78 21 24 28 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 274 นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายผมให้ไปที่เลข 0 กับเลข 3 นะครับรูดไปที่ เลข 0 02 06 07 32 36 37 นะครับ 3 ตัว 302 นะครับ 02 07 แล้วก็ 37 นะครับ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆเนาะหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับก็ จะประมาณนี้นะครับพี่ๆในวันที่ 4 เนาะในวันที่ 4 ธันวาคมนะครับก็ขอให้ พี่ๆทุกท่านนะครับมีโชคในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมเนาะแนวทางไหน นะครับหลุดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ก็แอดก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับบางครั้งก็สูตรอาจจะเดินไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้วันที่4เนาะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ